นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
เอ่อ งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักผักนะคะ แบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กินสองหนึ่งหนึ่งออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะชาวบ้านแห่หาจิโปมสร้างรายได้ลดรายจ่ายในครัวเรือนค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าเมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบชาวบ้านจำนวนหนึ่งกำลังเดินบุกป่าฝ่าดงเรียงแถวยาวริมถนนบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาตำบลดงรักอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษจึงได้เดินทางไปสอบถามทราบว่ากำลังหาจิ้งหรีดหรือจิโปมซึ่งเป็นชื่อท้องถิ่นของภาคอีสานเพื่อนำกลับบ้านไปทำเป็นอาหารรับประทานตามวิถีชาวบ้านชาวบ้านเล่าค่ะว่ากลุ่มชาวบ้านที่มาในวันนี้ทั้งหมดเป็นชาวอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษซึ่งได้รวมตัวกันจำนวนประมาณสิบคนร่วมกันลงขันเติมน้ำมันรถยนต์คนละห้าสิบบาทมาตระเวนหาจิ้งหรีดตามท้องไร่ท้องนาป่าเขารวมถึงสวนยางพาราและสวนมันสำปะหลังโดยมีอุปกรณ์ที่เตรียมมาด้วยประกอบด้วยเสียมข้องและตาข่ายดัดแปลงเป็นถุงเพื่อนำมาใส่จิ้งหรีดที่หาได้ซึ่งจะใช้เสียมในการขุดหาตามรูใต้พื้นดินเพื่อนำไปประกอบอาหารในเมนูคั่วหรือทอดหรือทำเป็นป่นจิ้งหรีดรับประทานเพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนซึ่งหากวันใดหาได้มากก็จะแบ่งขายในราคาตัวละสองบาทบางคนก็หาได้มากถึงสองร้อยตัวต่อวันแต่จะค่อนข้างหายากถ้าคิดเป็นเงินก็จะตกวันละประมาณสี่ร้อยบาทถือว่าเป็นรายได้เสริมในช่วงว่างเว้นจากการทำนารอฤดูเก็บเกี่ยวค่ะ ชวนเที่ยวน้ำตกโอปังโกสวรรค์แห่งสายน้ำสวยสุดกลางป่าเทือกเขาพนมดงรักค่ะ เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ Facebook ที่ใช้ชื่อภูสิงห์บ้านเฮาได้โพสต์คลิปภาพวิดีโอชูสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมในกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวและนักท่องเที่ยวทั่วไปที่ชื่นชอบธรรมชาติถ่ายรูปเล่นน้ำกันแบบใกล้ชิดธรรมชาติซึ่งมีป่าเขาลำเนาไพรล้อมรอบจนเป็นที่สนใจในโลกโซเชียลต่างพากันแห่เข้ามาแชร์พร้อมทั้งแสดงความคิดเห็นถึงความสวยงามกันอย่างคึกคักผู้สื่อข่าวจึงเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่น้ำตกห้วยตึกชูหรือน้ำตกโอปังโกตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านโอปังโกตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษใกล้กับกองร้อยทหารราบที่ สองสองศูนย์แปด เพียงประมาณ สามร้อย เมตรเป็นน้ำตกขนาดเล็กที่มีความสวยงามมีบรรยากาศที่แวดล้อมไปด้วยป่าไม้นานาพันธุ์มีความอุดมสมบูรณ์ในช่วงฤดูฝนและต้นฤดูหนาวจะมีน้ำไหลจากเทือกเขาพนมดงรักชายแดนไทยกัมพูชาผ่านพลานหินโขดหินสูงต่ำลดหลั่นกันมาให้ความรู้สึกเย็นสดชื่นชุ่มฉ่ำเป็นแหล่งที่มีผีเสื้อป่าที่สวยงามน่าหลงไหลและหาชมได้ยากทางนี้น้ำตกสายนี้คือต้นน้ำของอ่างเก็บน้ำห้วยตึกชูซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบหก แห่งของอ่างเก็บน้ำทั้งหมดของจังหวัดศรีสะเกษนางพิสมัยถวยทาอายุ ห้าสิบเก้า ปีชาวบ้านโอปังโกเปิดเผยค่ะว่า พื้นที่ที่เป็นบริเวณน้ำตกแห่งนี้เป็นพื้นที่ติดกับสวนยางพาราจำนวน สิบ ไร่ของตนทางเข้าออกจะต้องผ่านเส้นทางสวนยางพาราของตนเพราะมีเพียงเส้นทางเดียวเท่านั้นโดยตนได้เปิดเส้นทางให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวสามารถนำรถเข้ามาจอดฟรีเพื่อเข้าเที่ยวชมความสวยงามของน้ำตกโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นส่วนมากจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวชมมากในช่วงวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการส่วนวันธรรมดาก็มีบ้างไม่ขาดสายตลอดทั้งวันส่วนมากจะนิยมมาเล่นน้ำถ่ายรูปแบบครอบครัวโดยตนได้เปิดร้านขายของชำจำพวกขนมนมน้ำอัดลมน้ำดื่มเพื่อเป็นรายได้เสริมบ้างเล็กน้อยและอยากเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวชมและสัมผัสความสวยงามของน้ำตกที่เปรียบดังสวรรค์แห่งสายน้ำค่ะ ด้านพาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษเปิดตลาดสีเขียวโขงชีมูล at ถนนคนเดินศรีสะเกษ Organic Green Market at ศรีสะเกษ Walking Street โครงการส่งเสริมการตลาดสินค้าปลอดภัยและสินค้าอินทรีย์ค่ะ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่บริเวณเวทีกลางถนนคนเดินศรีสะเกษ Walking Street มารีหนองแคน อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิดตลาดสีเขียวโขงชีมูล at ถนนคนเดินศรีสะเกษ Organic Green Market at ศรีสะเกษ Walking Street โครงการส่งเสริมการตลาดสินค้าปลอดภัยและสินค้าอินทรีย์ปีงบประมาณ สองพันห้ ร้อยหกสิบหก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นเกียรติในพิธี มีนายนครบุตรดีวงศ์พาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ นายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวค่ะว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองถือเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรที่มีศักยภาพได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ หลากหลายชนิดและเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยและสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่สำคัญของภาคและของประเทศอาทิข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้หอมแดงศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษการจัดงานในครั้งนี้นับเป็นโอกาสอันดีต่อผู้ผลิตและผู้ประกอบการของจังหวัดศรีสะเกษและกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองในการขยายช่องทางการตลาดและประชาสัมพันธ์สินค้าให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายนำไปสู่การเพิ่มศักยภาพทางด้านการแข่งขันพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองให้เจริญเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป ด้านนายนครบุตรดีวงศ์พาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่ากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยและสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่สำคัญของภาคและของประเทศเช่นข้าวหอมมะลิผักผลไม้สมุนไพรเพื่อเสริมสร้างการรับรู้ในการบริโภคสินค้าปลอดภัยและสินค้าอินทรีย์เพิ่มช่องทางการตลาดและสร้างรายได้เพิ่มให้แก่เกษตรกรผู้ผลิตผู้ประกอบการสินค้าปลอดภัยและสินค้าอินทรีย์ของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองให้เป็นผู้นำด้านการค้าสินค้าอินทรีย์เป็นที่ยอมรับในระดับสากลพาณิชย์จังหวัดยังกล่าวอีกค่ะว่าจากเหตุผลดังกล่าวจึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมการตลาดสินค้าปลอดภัยและสินค้าอินทรีย์ขึ้นโดยมอบหมายให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษดำเนินโครงการดังกล่าวภายใต้ชื่องานตลาดสีเขียวโขงชีมูล at ถนนคนเดินศรีสะเกษ Organic Green Market at ศรีสะเกษ Walking Street เพื่อจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยและสินค้าเกษตรอินทรีย์ของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองจำนวน ยี่สิบ คูหา สี่ ครั้ง ครั้งละ หนึ่ง วันในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ สอง อาทิตย์ที่ สาม อาทิตย์ที่ เก้า และวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณถนนคนเดินศรีสะเกษ Walking Street มารีหนองแคน อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายนครกล่าวค่ะ และประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเปิดการอบรมสัมมนาศาสนาพิธีกรและมารยาทไทยค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดป่าพิมลมังคลาราม ตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ นายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมสัมมนา ศาสนาพิธีกรและมารยาทไทย เพื่อให้ศาสนาพิธีกรหรือมัคคนายก มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศาสนาพิธีในพระพุทธศาสนา สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ศาสนาพิธีกร และมัคคนายกในพื้นที่สามอำเภอได้แก่ อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภอวังหิน และอำเภอห้วยทับทัน จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเข้าร่วมกิจกรรม นายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับมูลนิธิหลวงพ่อเครื่องวัดสักกำแพงใหญ่ และสมาคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เล็งเห็นถึงความสำคัญในการปฏิบัติเกี่ยวกับศาสนาพิธีที่ถูกต้องเหมาะสมเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ให้กับผู้ปฏิบัติงานศาสนาพิธีในพื้นที่ ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมสัมมนาไปถ่ายทอดและขยายผลไปสู่เด็กเยาวชนและผู้ที่สนใจ เพื่อให้ศาสนาพิธีกรผู้ปฏิบัติหน้าที่ ศาสนาพิธีที่มีความเชี่ยวชาญ นอกจากนี้ยังเป็นการอนุรักษ์สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมที่ดีงามของไทย ให้เจริญรุ่งเรืองอย่างถาวรสืบไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขน เป็นเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby ลดพุงลดโลก